สวัสดีค่ะกกอกสเตชันสวัสดีค่ะ พบน้องๆสิบสี่ท่านนะคะกำลังจะรำ สิบสี่ท่านแก๊งจำปา เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอ่ะนั่งรอ อืมน้องนั่งรอนะคะ อ่าน้องๆเล็กๆจิ๋วๆนั่งห่างกันเป็นระยะ มาหากันบ้างเป็นบางครั้ง อืม อืม อ่าน้องน้ำมนต์ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เหรอโอ้หนูน้องน้ำมนต์นั่งอยู่ตรงนู้น ยืนอยู่ตรงโน้นนะคะ อืมน้องภูฐานอยู่กลุ่มนี้ไหมอ้าวน้องภูฐานอยู่นี่เอง อืม อ้าวอ้าวมีกระโดดกบด้วย อืม นะดูบรรยากาศน้องๆเตรียมรำนะคะ นี่เตรียมรำอยู่ มีกระโดดกบด้วยอืม อันนี้สิบสี่คนค่ะ น้องเจ้าคุณน้องภูฐานนะคะอยู่ในกล้องนี้น้องเจ้าคุณกับน้องภูฐาน อยู่ตรงนี้เป็นน้องนายนะคะ นะคะ ถัดไปเป็นน้องน้ำเพชรน้องน้ำน้องน้องพลอยกับน้อง น้องใบตองกับน้องน้ำเพชรน้องแพรดำทางโน้นเป็นน้องนาจา น้องน้ำมนต์น้องไอน้องก๋วยเจ๋งไอเดีย น้องพลอยและน้องปามี่นะคะฮะ แอน Channel เยอะ แอน Channel บ่ แอนนี่ไซเหรอ พูดอ่ะเออ เป็นยังเสียงพี่คือบ่ เสียงคือกันบ่ เสียงพี่คือบ่ <laughs> พูดยังไงรถผมนะ นั่งขี้ดินเลยลูกชายใครนั่งขี้ดินเลย <laughs> ลุย ลูกชายใครลุยมากเลยนะคะ เว้นระยะห่างไง เว้นระยะห่างถูกต้องตามกฎระเบียบ เนาะ อืม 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 ทางนี้เตรียมรำนะคะสาธารณสุขก็เตรียมติดป้ายไปนะคะไกลๆโน้นนะคะบ้านลุงจิมมี่ สาธารณสุขกกตูมเพิ่นกำลังเตรียมติดป้ายนะ ส่วนน้องๆที่อยู่หน้าลานพญานาคกำลังเตรียมรำนะคะมีการไหว้เนาะ ทางโดมแม่ย่าโสระพีก็ไหว้เหมือนกันค่ะทางโน้น อืม นะคะคึกคืนจังเลยอยากให้มีคึกคืนอย่างนี้ทุกวันนะคะ อืมเด็กโตอ้าวทางโน้นจุดไฟ อืมอืม อืมอืม สาธารณสุขบ้านลุงจิมก็ติดไปนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตกันเนาะ ยูทูบเบอร์ก็อยู่กระจัดกระจายกันค่ะ อืมตอนนี้พ่อน้องอาชิกับพี่แอนกำลังไหว้ พ่อปู่ยศสุวรรณคาองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ ไหว้เสร็จแล้วน้องๆค่อยรำเนาะเอ้าคุณย่ามาเชียร์หลาน ก็คุณยายมาเชียร์หลานๆนะคะ คุณยายมาเชียร์หลานๆอืมหลานเล็กหลานเล็กรุ่นเล็กค่ะรุ่นนี้ ดาวเด่นของเราก็คือน้องปามี่น้องพลอยนะคะเต้นเก่งๆเนาะ แล้วก็ซุปเปอร์สตาร์เราก็คือน้องน้ำมนต์นะคะอยู่ทางโน้นนี่นะข้างหน้ายายจำลอง ภาษามาให้กำลังใจหลานแล้ว อ่าพี่บ่าวนุกก็มาให้กำลังใจหลานแล้ว ป้าแตนยังไม่ออกมานะคะอืมอืม
สวัสดีคุณ เอ็ม เอ็ม นะครับรำให้ลุงพลเหรอใช่ครับผมนะฮะ รำบวงสรวงให้กับ
อืม
เอฟ ซี นะครับ
ลำถวายเนาะลำบวงสรวง
ขอพรจากพ่อปู่ปาริจิตแล้วก็
ขอพรกับองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคาค่ะ
พ่อปู่ปาริจิตก็สมกับลุงพลนะเพราะว่าสร้างมาจากแรงศรัทธาของ
อืม
รักลุงพล
น้องน้ำมนต์นะคะนั่งอยู่ตรงข้างหน้ายายจำลองนะคะ คุณยาย
พี่เสือมีคนมาป่วนอ๋อเขาพิมพ์ผิดนะฮะเขาพิมพ์ผิดนะฮะเขาจะพิมพ์ว่ารำให้ลุงพลเหรอนะคุณ
อืม
เอ็ม เอ็ม จะพิมพ์ว่ารำให้ลุงพลเหรอแต่คุณ เอ็ม เอ็ม เรียนมาน้อยนะฮะคุณ เอ็ม เอ็ม ก็เลยพิมพ์ผิด
อย่ายกเท้านะลูก
คุณคุณ เอ็ม เอ็ม
อืม
เรียนจบ
นะอย่ายกเท้าใส่กันนะลูกเดี๋ยวติดเหลืองครับ อืม
โดดเรียนนะไปจับกบจับเขียดนะฮะแกก็เลยไม่ค่อยรู้ภาษานะอย่าไปว่าแกน้องตี้นะอย่าไปว่า แกอาจจะหากบหาเขียดเก่งไม่ได้แกอาจจะเล่น ยูทูบ ไม่ได้นะอย่าไปถือสาเขานะครับอย่าไปถือสา
อ่ะคุณย่าอาชีมาแล้วค่ะ คุณย่าอาชีมาไหว้ให้เด็กๆแล้วนะคะใกล้จะได้รำแล้วลูกคุณย่าไหว้แล้วครับ
ใหญ่เลย
อืมใกล้จะได้รำแล้วครับผม
อย่าไปว่าเขาเนาะนะอย่าไปว่าเขา สวัสดีคุณดีๆนะครับ
หิวน้ำไหม
ถูกหวยจะจ้างแอดรำนะเด้อนะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย
หิวน้ำมากินน้ำก่อนได้นะ
ขอบคุณคุณกรณ์กมลนะครับผม ตอนนี้จัดแถวเด็กๆเมื่อย ยืนรอคิวนานนะ
อืม
เด็กๆเมื่อยนะยืนรอการบวงสรวงก่อน
หิวน้ำน้องนายเป็นไงตื่นเต้นไหมครับน้องนายครับ
จัดระเบียบ
น้องนายน้องนายน้องนายครับ
นะครับผม
อืม
เขาเรียกว่าดาบพูด
มา อ่ะทางโน้นไหว้นะคะ
สวัสดีคุณวินนะครับผมสวัสดีไลฟ์แชร์ดวงสวัสดีครับ
ครับผม อะไรคะ
คุณลำชมนะสวัสดีคุณดี
ถ้าที่ถือว่าทำไมมันบัง
สวัสดีคุณน้องใบบัวนะครับ
อ๋อบางก็ไม่เป็นไรค่ะก็ป้าหนูนาอยู่ข้างหน้าค่ะ
ครอบเสือกับครอบสายบุญครับ
น้องน้ำมนต์ยืนแล้วค่ะน้องมนต์นำริมนำลำนะคะน้องพลอยน้องปัม นำเลาะ
ทำไมไม่เอาไว้ตรงนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไว้ตรงนี้ก็ได้จะได้ล็อก
ตอนนี้
อืมป้าเห็น
ขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับทุกๆกำลังใจนะครับ
นี่ไงก็
ถ้ามีคนป่วนนะฮะอย่าไป
อ้าว เตรียมความพร้อมนะคะอืมอืม
เราจะชอบถ้ามีใครไปว่าไปด่า
นะคะน้อง
เราต้อง พูดถึงเขาในอีกแง่
คลิปนี้จะเป็นคลิปเตรียมความพร้อมเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้รำค่ะ
แย่
ไหว้เยอะไหว้ใหญ่อยู่นะคะ รอสักครู่นะคะน้องๆจะรำให้ดู เป็นการรำถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคานะคะ
อาจจะค่อยๆซึมเข้าไปทีละนิดทีละนิด
อ่า จบที่น้องน้ำมนต์นะคะคลิปนี้ขอจบไว้ที่น้องน้ำมนต์
ค่อยฉลาด
สงสัยเราจะได้รำคลิปหน้าค่ะ
โอเคนะทุกคนนะโอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง กกอกสเตชันด้วยค่ะ
นะจากย่าแดง